นี่คือครอบครัว Hills นี่คือเบ็ตตี้ แล้วนี่คือเบอร์นี่ คืนนั้นเป็นคืนหนึ่งในเดือนกันยาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด สองคนเนี้ยกำลังขับรถกลับจากการฮันนีมูน เขาไปฮันนีมูนกันที่แคนาดา ตอนนั้นเบ็ตตี้เนี่ยเห็นดาวตก เบ็ตตี้ก็เธอเธอเธอ ดาวตก เบ็ตตี้ที่สังเกตไอ้ดาวตกอันนั้นอะมาตลอดทาง ก็สังเกตว่าแสงมันสว่างขึ้นเรื่อยๆ และเหมือนมันจะเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆด้วย เบ็ตตี้ก็เลยบอกเบอร์นี่ว่ามันแปลกนะ เธอเลี้ยวไปทางซ้าย แสงมันก็ไปทางซ้ายตาม เธอเลี้ยวขวา มันก็เลี้ยวขวาตาม สองคนก็เลยตัดสินใจจอดรถดูพักหนึ่ง เบ็ตตี้หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาส่อง ภาพที่เบ็ตตี้เห็นคือ มันคือจานรองถ้วยบินได้ แล้วก็มีไฟวิบวับ แล้วมันกำลังพุ่งตรงมาทางนี้ สองคนเห็นท่าไม่ดีละ ก็เลยขับรถหนีออกมา รู้ตัวอีกทีก็คือไอ้จานรองถ้วยบินได้น่ะ อยู่เหนือรถพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยละ เบอร์นี่ก็เลยตัดสินใจหยุดรถ มือข้างหนึ่งหยิบกล้องส่องทางไกล มือข้างหนึ่งหยิบปืนพก เปิดประตู แล้วก็วิ่งสี่คูณร้อยหนีเข้าป่าไปเลย ทิ้งเบ็ตตี้ให้อยู่บนรถอยู่อย่างนั้น เปล่าหรอกไม่ได้ทิ้งหรอก เขาเปิดประตูแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปมองนะตรงนั้นน่ะ เขาก็จะเห็นแต่ด้านใต้ เขาก็เลยวิ่งออกไปไกลๆหน่อยเพื่อไปมองภาพรวมว่าสุดท้ายไอ้ของอันเนี้ยที่อยู่บนหัวพวกเขาเนี่ยมันคืออะไร อ่า พอวิ่งออกมาได้ระยะหนึ่ง เอากล้องส่องทางไกลส่อง ภาพที่เห็นคือเออมันเหมือนจานรองถ้วย แล้วก็เหมือนแพนเค้กบินได้นั่นแหละ แต่มันมีหน้าต่างที่หน้าต่างเนี่ยมันมีเหมือนกลุ่มคน กำลังมองมาที่เขา จานรองถ้วยบินได้เนี่ยก็เริ่มขยับตรงมาหาเขาเรื่อยๆ เบอร์นี่ที่เห็นท่าไม่ดีแล้วก็จะชักปืนขึ้นมา แต่ชักไม่ขึ้น มือที่จะชักปืนเขาไม่ขยับ มือที่ถือกล้องส่องทางไกลส่องอยู่ที่ลูกตาตัวเองก็ขยับไม่ได้ เขาได้ยินเสียงเข้ามาในหัวตัวเองบอกว่าอยู่เฉยๆ อย่าขยับ มองต่อไปอย่างนั้นนั่นแหละ เขาทำอะไรไม่ได้ ไอ้ยานลำนั้นก็เข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆเรื่อยๆ ภาพที่เห็นก็ยิ่งชัดขึ้นภาพที่หน้าต่างเห็นว่าเป็นกลุ่มคนใส่ชุดสีดำหมวกสีดำกำลังมองมาที่เขา เบอร์นี่ที่หัวใจเต้นตึกตักอะดรีนาลีนพุ่งพล่านรวบรวมสติอีกครั้ง วิ่งกลับไปที่รถ ตะโกนบอกเบ็ตตี้ว่ามันกำลังจะมาจับเรา สองคนรีบขึ้นรถสตาร์ทเครื่อง จังหวะที่สตาร์ทเครื่องคือตอนที่ไอยานลำนั้นอ่ะมันกลับมาอยู่บนหัวพวกเขาอีกแล้วสองคนก็ขับรถหนีออกไป เบอร์นี่บอกให้เบ็ตตี้เนี่ยคอยดูไว้ว่าไอยานนั้นอ่ะมันตามเขามาหรือเปล่า เบ็ตตี้ก็หมุนกระจกเอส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 กำลังจะชะเง้อหน้าออกไปมองและนั่นคือตอนที่ภาพตัด รู้ตัวอีกทีคือทั้งสองคนเนี่ยอยู่บนรถ และรถจอดอยู่บนถนน พอมาเปิดแผนที่ดู ทั้งสองคนอยู่ห่างจากจุดเดิมที่จำได้ประมาณ ห้าสิบ กิโล เวลาผ่านไปแล้ว สอง ชั่วโมง เขาจำอะไรกันไม่ได้เลย เขามาอยู่ที่นี่ก็ได้ยังไง เวลาผ่านไปนานขนาดนี้ได้ยังไง ไม่รู้ สุดท้ายสองคนก็ตัดสินใจขับรถกลับบ้านกันไปแบบงงๆ กลับถึงบ้านปุ๊บ เบ็ตตี้สำรวจตัวเอง เสื้อผ้ามีรอยฉีกขาด นาฬิกาข้อมือตายสนิทตามตัวมีผงแป้งสีชมพูติดตัว เบอร์นี่รีบวิ่งเข้าห้องน้ำถกกางเกงดู ยังอยู่ อุ่นใจสองคนตัดสินใจว่าจะพยายามลืมเรื่องนี้ไปแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นปกติเหมือนเดิมแล้วกัน แต่ก็ทำไม่ได้หลังจากนั้นไม่กี่วันเบ็ตตี้เริ่มฝันในฝันคือเบ็ตตี้ย้อนกลับไปในคืนคืนนั้นอีกแล้ว บนรถตอนที่กำลังไขกระจกแอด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 กำลังจะชะเง้อหน้าออกไปมองตอนนั้นคือตอนที่อยู่ดีๆรถกระชากแล้วก็เบี่ยงเข้าไปในป่าขับไปตามถนนลูกรังภาพที่เบ็ตตี้เห็นคือข้างหน้ามีด่านกลางป่าบนถนนลูกรังรถอยู่ดีๆรถก็จอดคนที่อยู่ที่ด่านก็เดินมาล้อมรถกลุ่มคนใส่ชุดสีน้ำเงินหมวกสีน้ำเงินผิวสีเทาตาสีดำโตสองคนถูกดึงตัวออกจากรถแล้วก็พาเดินเข้าไปในป่าเบ็ตตี้เนี่ยสติสตางค์เริ่มไม่ดีละแต่ภาพที่เบ็ตตี้จำได้คือเบ็ตตี้มองไปที่เบอร์นี่ เบอร์นี่เดินหลับตาตามมาติดๆเหมือนคนละเมอทั้งสองคนถูกพาขึ้นไปบนยานแล้วก็ถูกจับแยกกันเบ็ตตี้ถูกเอามาห้องห้องนึงคนพวกนั้นน่ะสำรวจร่างกายเบ็ตตี้และรู้ตัวอีกทีก็คือเบ็ตตี้ถูกพาออกมาจากยานพร้อมกับเบอร์นี่กลับขึ้นมาบนรถแล้วก็ได้ยินเสียงบอกว่าให้รอยานของพวกเขาไปก่อนแล้วคุณค่อยกลับบ้านแล้วครอบครัวฮิลส์ก็ได้แต่นั่งดูไอยานลำนี้บินหายไป และนั่นคือตอนที่ทั้งสองคนได้สติกลับมาอันนี้คือความฝันของเบ็ตตี้สองคนที่พยายามจะใช้ชีวิตปกติเนี่ยก็ทำไม่ได้เบ็ตตี้ก็ฝันเบอร์นี่ก็กลัวสุดท้ายสองคนก็เลยไปปรึกษาจิตแพทย์จิตแพทย์บอกว่าอันเนี้ยคุณสูญเสียความทรงจำไปช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้น ใช้วิธีสะกดจิตละกันเราจะดึงความทรงจำส่วนนั้นกลับมาเริ่มที่เบอร์นี่ก่อนพอเริ่ม session สะกดจิตของเบอร์นี่เบอร์นี่ก็ย้อนกลับไปตอนที่กำลังวิ่งหนีกลับขึ้นมาบนรถสตาร์ทเครื่องออกไปเบ็ตตี้ก็เอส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 กำลังจะชะเง้อหน้าออกไปนอกกระจกนั่นคือตอนที่เบอร์นี่คุมตัวเองไม่ได้อยู่ดีๆเบอร์นี่ก็หักรถหลบเข้าไปในป่าขับไปตามถนนลูกรังเจอด่านมีคนมาล้อมรถตอนนั้นอ่ะเบอร์นี่กลัวมากแล้วอยู่ดีๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังเข้ามาในหัวบอกว่าไม่ต้องกลัวหลับตาไปซะตาเบอร์นี่ก็ปิดเองแล้วทั้งสองคนก็ถูกพาขึ้นยานไปสองคนถูกจับแยกกันแล้วก็ถูกสำรวจร่างกายมีการสำรวจช่องปากหูจมูกตาขูดผิวหนังบางส่วนไปเอาอะไรครอบกุจวยเขาแล้วก็เอาสเปิร์มเขาไปอีกรู้ตัวอีกทีก็คือทั้งสองคนกลับมาอยู่บนรถอีกครั้งแล้วก็ได้ยินเสียงบอกว่ารอพวกเขาไปก่อนแล้วพวกคุณค่อยกลับบ้าน สองคนก็นั่งดูยานบินออกไปแล้วก็ได้สติกลับมาส่วน session สะกดจิตของเบ็ตตี้ก็ได้ข้อมูลมาเหมือนในฝันของเบ็ตตี้เป๊ะๆเลยคือเรื่องของสองคนเนี่ยมันสอดคล้องกันนะอาจจะมี detail ที่ต่างกันบ้างในเรื่องของลักษณะเบ็ตตี้บอกว่าคนที่เอาตัวพวกเขาไปเนี่ยเสื้อน้ำเงินใส่หมวกสีน้ำเงินเหมือนทหารผิวสีเทาริมฝีปากสีน้ำเงินส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบและเวลาที่พวกเขาพูดกับเบ็ตตี้ปากพวกเขาไม่ขยับในขณะที่เบอร์นี่ที่เคยเป็นทหารไปรบช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็เห็นภาพของคนพวกนี้เป็นชุดสีดำหมวกสีดำซึ่งจิตแพทย์ก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นภาพหลอนมากกว่าเบอร์นี่อาจจะได้ภาพพวกนี้มาจากทหารเยอรมันช่วงที่ไปรบสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้จิตแพทย์เขาไม่เชื่อไงว่าสองคนนี้โดนลักพาตัวเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดจากภาวะความเครียดมากกว่าการที่คุณเป็นครอบครัวชาวอเมริกันที่เป็นคนนึงเป็นคนผิวดำคนนึงเป็นคนผิวขาว อยู่ในสังคมอเมริกันที่ช่วงนั้นเป็นช่วงเหยียดสีผิวแบบสุดๆ มันน่าจะทำให้คุณเครียดมากกว่า บวกกับคุณเพิ่งกลับจากฮันนีมูนกันมา เดินทางกันมาเหนื่อยๆ คุณอาจจะเหนื่อยจนเห็นภาพหลอนไปเองก็ได้ ยังไงก็ตาม ไอ้เคสเคสเนี้ยเป็นเคสเอเลี่ยนลักพาตัวเคสแรกๆ เรื่องพวกนี้ถูกเอามาเขียนเป็นหนังสือ หลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็ถูกเอามาทำเป็นซีรีส์ แล้วพอซีรีส์ฉายปุ๊บ คนอเมริกันที่ดูส่วนใหญ่ก็คิดว่า เฮ้ย หรือกูก็โดนลักพาตัวไปเหมือนกันวะ คนที่เขาคิดว่าเขาอาจจะโดนลักพาตัวไปด้วยก็โทรเข้ามาแจ้งว่า เฮ้ย ผมโดนลักพาตัวเหมือนกันนะ ทำให้อัตราการโดนเอเลี่ยนลักพาตัวช่วงนั้นพุ่งไป สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นั่นแหละที่เป็นสาเหตุว่าทำไมช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยเขาถึงได้คิดกันเรื่อง ยู เอฟ โอ คิดเรื่องเอเลี่ยนกันนักหนา แล้วก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเอเลี่ยนยุคคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันถึงต้องเป็นผิวเทา หัวโตแล้วก็ตาดำนะ